การภาวนาที่เราต้องการออกมาจากความคิดเนี่ย แต่ก็ไม่ได้ออกมาได้โดยง่ายๆนะครับ ไอ้ความคิดที่เราบอกดูมันเป็นคำพูดสั้นๆว่าความคิดแต่ความจริงมันคือตัวตนมันคือสภาวะความเป็นตัวเราซึ่งเราเป็นเช่นนี้มาเป็นเวลานาน เพราะการที่จะออกมาสิ่งเหล่านี้ได้ไม่ใช่ง่าย มันจึงต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือนอกจากสิ่งที่เป็นการสร้างจังหวะซึ่งเป็นเครื่องมือที่เป็นปัจจุบันแล้วแต่มันต้องมีเครื่องมืออื่นประกอบด้วยนะครับ ว่าปกติจิตของเราเนี่ยครับที่มันมีสมรรถนะในการคิดมากๆเนี่ยนะครับ ความคิดจะพูดถึงเนี่ยมันนำไปสู่ความสงสัย ทีนี้ความสงสัยที่เราพูดถึงเนี่ยนะครับ มันเป็นสภาวะธรรมชาติที่เราเคยชินที่เวลาเราอยู่กับโลกข้างนอกเนี่ยเมื่อเราได้สัมผัสกับอะไรซึ่งเป็นโลกข้างนอกรูปรสกลิ่นเสียงเนี่ยนะครับมันต้องมีความคิดเข้าไปเจรไนแจกแจงเสมอได้ยินเสียงได้กลิ่นได้รสพวกนี้นะครับเราก็ต้องคิดเสมอ แม้กระทั่งนั่งกินบางทีเรายังสงสัยเลยว่ารสแบบนี้นะมันมาจากไหนอย่างไรเลยใช่ไหมครับทั้งที่ความจริงก็รสก็คือรสลิ้นสัมผัสรู้มันทำหน้าที่บอกรสเผ็ดหวานอย่างเงี้ยนะครับแต่เราก็อดไปคิดไม่ได้นะ บางทีจริงๆเราไปมีทฤษฎีเข้ามาประกอบนะว่าเราเนี่ยเราเป็นพวกคลีนนะอาหารสะอาดกินอะไรนี่มันดีไหมละมันเนี่ยนะมันหวานไปนะเราน้ำตาลไม่ควรมากอะไรเงี้ยนะครับมันก็มีความคิดนี่ผมพูดถึงว่าเรามีความคิดไปตัดสินสิ่งเหล่านี้ แต่จริงๆแล้วไอ้ความหมายที่เราพูดถึงเนี่ยนะครับมันมีประเด็นตรงนี้ครับ มันจะทำอย่างไรที่จะให้เรา มีสมรรถนะ ในการที่จะ ออกมาจากความคิดได้ ก็ต้องทำให้พลังของไอ้ความคิดที่มันจะคิดสงสัยเนี่ยมันต้องมีเครื่องมือป้องกันมันด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในภาษาที่เราใช้กันในหมู่บุคคลที่มาภาวนาเนี่ยแน่นอนในภาวนาเราต้องการปลุกจิตตื่นรู้ เจริญสตินะ แต่ประเด็นที่น่าสำคัญอย่างหนึ่งนะครับ นึกถึงภาพนะบางคนมาเจริญสติไม่นานก็ได้ผล บางคนทำมานานแล้วไม่ได้ผล เอ๊ะความต่างมันอยู่ตรงไหน ความต่างอยู่ในคุณสมบัติพื้นฐานภายในใจของเราเอง ว่าใจของเรามีสมรรถนะมีความนิ่งพอไหม ทีนี้ไอ้ส่วนนี้นะครับก็จึงบอกบางคนเวลาเราพูดไม่ได้พวกเราเคยได้ยินคำพูดนี้บอกว่าอินทรีย์ยังไม่แก่กล้า อินทรีย์นี้ไม่ได้หมายสมรรถนะของตาหูนะครับ อินทรีย์นี้หมายถึงสภาวะของจิตที่มันเป็นปรุงแต่งเป็นใจให้มันมีเรื่องราวต่างๆทีนี้เวลาพูดถึงอินทรีย์เนี่ยเราพูดถึงอินทรีย์ห้า เพราะเราคงได้เคยได้ยินอินทรีย์ห้าอินทรีย์ห้าพละห้านะครับมันมีชื่อเรียกหมวดธรรมนี้สองชื่อแต่ว่าความหมายของธรรมเหมือนกันคือเราพูดถึงศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา พวกเรานึกถึงภาพออกใช่ไหมครับว่าเวลาเราบอกว่าเราปฏิบัติธรรมยังไม่ได้ผลอินทรีย์ยังไม่แก่กล้าต้องบ่มเพาะอินทรีย์ให้แก่กล้ามากกว่านี้เอ๊ะทำเหมือนกับว่ามันยังไม่พร้อมอะไรเงี้ยนะครับจริงๆมันเป็นความหมายที่สำคัญจริงๆนะครับ เพราะเวลาเราพูดถึงอินทรีย์ตัวสติมันอยู่ตรงกลางนะครับก่อนจะไปถึงสติมันต้องมีศรัทธา มีวิริยะก่อนนะครับ ทีนี้ไอ้ศรัทธาวิริยะสติแล้วมันจึงเกิดสมาธิแล้วเกิดปัญญาคือความรู้ ผมพูดสั้นๆเพียงแค่แนะนำเท่านั้นเองนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์ในการคุยกันหรือในการปฏิบัติในต่อไปด้วยว่าเวลาพูดถึงศรัทธานี่ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งในความหมายเพราะเราเอง มักจะเอาสิ่งที่เรียกว่าศรัทธาเนี่ยไปผูกพันไว้กับสิ่งข้างนอก และกลายเป็นว่าศรัทธาคือความเชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งมันอยู่นอกตัวเรา แต่จริงๆแล้วศรัทธาในพระพุทธศาสนาไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งข้างนอกนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งข้างนอก เมื่อตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องศรัทธาเนี่ย พระองค์ใช้คำในภาษาบาลีที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกว่ามันมีศรัทธาที่ใช้กันในความหมายเพียงอย่างเดียวคือตถาคตโพธิศรัทธา ทีนี้เวลาเราพูดถึงตถาคตโพธิศรัทธาเนี่ยเวลาเราแปลว่า เชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า แต่ก็ไม่ได้มีคำอธิบายว่าเชื่ออย่างไรล่ะ แต่ความหมายที่แท้จริงคำว่าตถาคตโพธิศรัทธาคือเรามีความมั่นคงนะครับในใจของเราเชื่อมั่นนะครับในความหมายที่เรามีความเชื่อมั่นว่าจิตของเราเนี่ยนะครับมันจะเข้าถึงสภาวะที่เป็นตถาคตโพธิ ก็คือจิตที่มันมีโพธิที่จะเข้าถึงสภาวะนั้นได้ ทีนี้ไอ้ความหมายเช่นที่ว่านี้มันสำคัญเพราะว่าผลมันยังไม่เกิด แต่ถ้าเราไม่เชื่อมั่นในหนทางหรือวิถีที่จะให้มันเกิดนะครับมันเหมือนกับเวลาเรา มีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเช่นผมชอบยกตัวอย่างอย่างนี้ เราไปซื้อผลไม้เช่นมะม่วง มาจากตลาด แล้วบอกเป็นมะม่วงหวานใช่ไหมครับแต่ตอนที่เราซื้อมันยังดิบนะครับ แม่ค้ายืนยันว่าเป็นมะม่วงหวานกินสุกเนี่ยนะครับ เราเลยเชื่อ แต่ความหมายของมันก็คือมะม่วงมันไม่ได้หวานอยู่ในขณะปัจจุบันตอนที่เราซื้อมาวันนั้น แต่เราสามารถเอามาเก็บไว้สัก2วันหรือ3วันแล้วแต่นะครับตามความเหมาะสมที่เราก็รู้อยู่โดยปกติแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นทันทีที่เราพูดถึงว่ามะม่วงหวานเนี่ยนะครับมันไม่ได้หวานขณะที่เราซื้อถ้าสมมติว่าเราปอกแล้วกินตอนนั้นเลยมันจะเปรี้ยว แต่เรามีความเชื่อมั่นว่ามะม่วงผลที่เราซื้อมาเนี่ยถ้าบ่มไว้เนี่ยนะเก็บไว้ในที่เหมาะสมในบรรยากาศในเงื่อนไขที่ถูกต้องเนี่ย2วันมันก็จะสุก มันจะเห็นปรากฏการณ์แม้ยังไม่ชิมเราก็เห็นใช่ไหมเช่นผิวของมัน มันก็จะเปลี่ยนสีนะครับจากสีเขียวๆคล้ำๆก็อาจจะเป็นสีเหลืองสีทองอะไรเงี้ยนะครับเปลี่ยนสี แน่นอนนะครับพอมันเห็นสีเปลี่ยนไปเราก็รู้ว่ารสก็เปลี่ยนไปเหมือนกันถ้าซื้อมาวันแรกเอาไปกินมันเปรี้ยวแน่แต่พอต่อมามันจะกลายมาเป็นรสชาติที่หวาน ความหมายที่ต้องการจะเปรียบเทียบคือ สภาวะที่มันมีอยู่ตัวเราตอนนี้ เราอาจจะมีความขุ่นมัวเศร้าหมองกังวลวิตกกังวลอะไรสารพัด แต่เรามีความเชื่อมั่นไหมล่ะ ว่าสิ่งที่มันเกิดปรากฏอยู่เป็นสภาวะแบบที่ว่านี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เราต้องปลุกฟื้นความรู้สึกใหม่ๆ เป็นความรู้สึกที่ว่าสิ่งที่มันเป็นอาการของสภาวะที่เป็นความขุ่นมัวความหมายของความรู้สึกที่มันเป็นความทุกข์ในปัจจุบันเนี่ยมันหายได้ มันหายได้ไม่ต้องกังวลประมาณนี้นะครับที่สำคัญให้มีพลังที่จะกระทำไปในหนทางที่จะดูแลมันหาย ให้มันเชื่อมั่นเหมือนกับเราซื้อมะม่วงดิบแต่มันเป็นมะม่วงหวานน่ะและเราก็เก็บมันไว้ไม่ใจร้อนนะครับไม่โวยวายแม่ค้าหลังจากกลับมาถึงบ้านปอกชิมแล้วบอกว่าเป็นมะม่วงหวานทำไมมันเปรี้ยวจังอย่างเงี้ยนะครับ เพราะเรารู้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงคุณภาพแบบนี้ได้ ความรู้สึกแบบนี้นะครับเป็นความรู้สึกที่ใช้คำว่าตถาคตโพธิศรัทธา คือเชื่อมั่นในศักยภาพของสภาวะที่เรามีอยู่ณปัจจุบันว่าเราจะสามารถนะครับทำให้มันเกิดความรู้แจ้งเข้าถึงความเป็นจริงที่เป็นเช่นนั้นแล้วเกิดความหมายดังที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ได้จริงๆตรงนี้ต้องมีนะครับและความรู้สึกที่ต้องมีสิ่งนี้มันจะเป็นความหมายของการที่ทำให้เรากลับมานึกถึงภาพนะครับว่าเวลาเราไปซื้อมะม่วงมาแล้วแม้จะเก็บไว้แต่เราก็อดไปเปิดดูไม่ได้นะบางทีเปิดดูเฉยๆไม่พอยังเอามาดมอีกนะเพราะกลิ่นมันจะหอมด้วยใช่ไหม กลิ่นเกือบใช้ได้แล้วเก็บไว้อีกวันดีกว่าประมาณนี้นะครับ ความหมายที่เรากำลังพูดถึงนี้มันเป็นปรากฏการณ์ของสิ่งข้างนอกแต่จริงๆแล้วปรากฏการณ์ภายในใจของเราเองก็มีความหมายเช่นนี้ เพราะฉะนั้นทันทีที่เรามาปฏิบัติธรรมโดยรูปแบบใดก็แล้วแต่โดยเฉพาะพวกเราที่ปฏิบัติตามแนวเคลื่อนไหวสร้างจังหวะเนี่ยพวกเราสังเกตให้พวกเราสังเกตนะครับ พอเรามาสร้างจังหวะเนี่ยมัน ยิ่งถ้าสร้างจังหวะแล้วได้ผลเนี่ยนะครับมันจะเป็นภาวะที่มหัศจรรย์มากนะครับมหัศจรรย์จนผมไม่รู้จะบอกว่ายังไงนะครับบางทีมันคือทันทีที่พอเราเกิดสติและเกิดธรรมวิจัย ในตัวจังหวะนี้มันจะเกิดวิริยะโดยที่เราไม่ใช่ข่มใจนะครับ มันมีความรู้สึกได้ถึงความหมายที่เรานั่งสร้างจังหวะแล้วมันเป็นสภาวะที่มันบอกไม่ถูกอะเพราะว่าตอนที่เราทำไปเนี่ยสภาวะธรรมที่มันเป็นองคุณในใจของเราเนี่ยพอมันมีสติมันจะมีวิริยะมันจะมีปิติมีปัสสัทธิมีความเบิกบานมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นและเราจะเห็นสิ่งเหล่านี้นะครับ พอเราเห็นสิ่งเหล่านี้นะครับแต่ที่สำคัญมันต้องเริ่มต้นจากที่จิตของเราต้องมีความเชื่อมั่น คำว่าเชื่อมั่นนี่มันพูดเป็นภาษาเปรียบเทียบยากมากแต่มันเป็นสภาวะจิตของเราที่มีความมั่นคง มั่นคง ทีนี้ความมั่นคงที่ว่าเนี่ยมันเลยเป็นสภาวะที่ไม่ก่อให้เกิดความคิดสงสัยที่กลายมาเป็นความหวั่นไหวทำให้กลายมาเป็นความหมายที่ทำให้เราไม่นิ่งนะครับ ไอ้เรื่องจิตเนี่ยบางทีมันก็พูดยากแต่คำว่าไม่นิ่งคือมันมีเรื่องโน้นเรื่องนี้เข้ามาแล้วเรามีความคิดเคลือบแคลงสงสัยทีนี้คำว่าเคลือบแคลงสงสัยมันไม่ได้เคลือบแคลงสงสัยเฉพาะในส่วนของการปฏิบัติสร้างจังหวะนะมันสงสัยเรื่องอื่นในชีวิตอะ และที่สำคัญพอเราสงสัยเรื่องอื่นในชีวิตแล้วมันทำให้เราสูญเสียความสามารถที่จะรู้แจ้งสภาวะที่เป็นอารมณ์อยู่ภายในได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเป็นความหมายที่อยากจะพูดตรงนี้เราต้องพยายามบ่มเพาะให้เกิดอินทรีย์ส่วนนี้นะครับคือตัวศรัทธาตัววิริยะ ถ้าไม่มีศรัทธาวิริยะมันก็ไม่เกิด วิริยะคือหมายความว่าเราทำสิ่งที่มันเป็นการสร้างจังหวะเนี่ย เราไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันยากเราไม่ได้รู้สึกว่ามันนานแล้ว ขณะที่เราทำสิ่งนี้เนี่ยนะครับถ้าจิตเราอยู่กับปัจจุบันขณะเราจะไม่มีความรู้สึกเรื่องนาน เพราะขณะที่เรามีความรู้สึกว่านานนั้นแสดงว่าจิตของเราไปอยู่กับอดีตและอนาคต นั่งทำมาตั้งแต่9 โมงนี่จะเที่ยงอยู่แล้ว <laughs> ประมาณนี้นี่แสดงว่าเรานั่งคิดเรื่องเวลาแล้วถ้าอย่างนั้นไม่ใช่แล้ว ปัจจุบันขณะไม่มีสิ่งที่เรียกว่านาน ไม่มีสิ่งว่าเร็วว่าช้านะครับ ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันเนี่ยจิตของเราเนี่ยครับจะไม่คิดถึงเรื่องอดีตและอนาคต จะไม่ทำให้เกิดมิติของความนาน หรือความเร็วความช้าแต่เราจะอยู่กับปัจจุบันขณะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะตรวจสอบสภาวะที่เป็นคุณสมบัติอินทรีย์เบื้องต้นว่ามีความแก่กล้าแล้วหรือยังเนี่ยให้ถ้าเราดูศรัทธาตัวศรัทธาดูไม่เห็นมันไม่ชัดเพราะว่าไม่รู้จะไปเทียบเคียงกับอะไรให้ดูจากสภาวะเรามีวิริยะ คือความรู้สึกพอใจแล้วก็อยู่กับสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นเวลาคนมีวิริยะจึงนั่งสร้างจังหวะได้ทั้งวัน จิตเขามั่นคงกับสิ่งเหล่านี้ ทีนี้ถ้าทำอย่างนี้ต่อเนื่องแบบนี้ตัวสติมันก็เกิดอยู่แล้วครับมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราต้องไปโหยหาไปเรียกร้องไปกดดันตัวเองว่าต้องเจริญสติให้ตื่นรู้ตัวความรู้สึกตัวเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติไม่ต่างอะไรกับการทานอาหารตอนนั่งทานอาหารพวกเราไม่ต้องคิดกังวลนะครับออกมาจากความคิดเลยอย่าไปกลัวว่าจะไม่อิ่ม <laughs> ทานไปเรื่อยๆทานไปเรื่อยๆสักพักมันก็อิ่ม ไม่ต้องไปนั่งลงเอ๊ะมันจะอิ่มไหมเนาะนี่ประมาณนี้นะครับไม่ต้องครับให้รู้รสอาหารที่เป็นปัจจุบันที่ขณะเคี้ยวกลืน ความอิ่มมันจะเกิดขึ้น ทานไปเรื่อยๆสักพักมันก็อิ่ม ความอิ่มนั้นมันเป็นผลนะครับที่เกิดขึ้นจากการที่เราทานอาหาร
อาจารย์ประมวลพูดว่าก่อนเราจะมาฝึกสติเนี่ยเราก็ควรจะบ่มเพาะ ในเรื่องของศรัทธาวิริยะนะคะ อาจารย์บอกว่าวิริยะเนี่ย จะต้องไม่ข่ม เป็นความเบิกบานอันนี้พอเข้าใจได้ในบางเรื่องแต่ในการภาวนาเนี่ยค่ะอาจารย์โดยเฉพาะยิ่งคนใหม่ๆหรือตัวเองเนี่ยเวลาที่ไปวัด ยกมือไปบางทีก็เซ็งเซ็งแต่ถ้าไม่ฝืนเราก็จะไปนอนใช่ไหมคะหรือว่าการที่หัดตื่นเช้าหรือการหัดให้ตัวเองอยู่บนพื้นฐานของศีลธรรมที่ดีเนี่ย จริงๆมันก็ต้องใช้การฝืนในช่วงแรกๆแต่พอฝึกไปเรื่อยๆบางเรื่องมันก็จะฝืนน้อยลงจนเป็นธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในเส้นทางเนี่ย มันต้องฝืนก่อนไหมคะอาจารย์หรือว่าจริงๆแล้วที่อาจารย์พูดเนี่ยมันคือเป็นจุดที่ถ้ามันเป็นอินทรีย์วิริยะถึงจะเบิกบานขออาจารย์ขยายความเข้าใจตรงนี้นิดนึงค่ะ
ขยายอย่างนี้ครับจริงๆฝืนเนี่ยมันฝืนอยู่แล้วในตอนต้นนะครับแต่หมายความว่าความรู้สึกฝืนหรือกดข่มเนี่ยเมื่อปฏิบัติไปปฏิบัติไปมันต้องลดลง มันต้องลดลง เราต้องเริ่มต้นเหมือนกับที่เราบอกว่าเราออกจากความคิดเนี่ย แต่ตอนที่คิดจะออกจากความคิดเนี่ยมันก็เป็นความคิดอยู่แล้วครับถ้าเราไม่มีความคิดที่จะออกจากความคิดมันก็ไม่ได้ออกหรอก เพราะฉะนั้นตัวความคิดนี่จำเป็นนะครับไม่ใช่ไม่จำเป็นเป็นแต่เพียงแค่เราต้องทำความเข้าใจให้ได้ว่า ความคิด ที่เราพูดถึงเนี่ยถ้าเป็นยานพาหนะนะ มันก็เหมือนกับเป็นรถแท็กซี่หรือรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ที่เข้ามารับเราที่บ้านนะครับแล้วก็ไปส่งเราที่สนามบินหรือไปส่งเราที่ไหนอะไรเงี้ยนะครับมันอำนวยความสะดวกเพราะไม่มีเครื่องบินมารับผู้โดยสารที่บ้านแน่นอนนะครับเราต้องไปที่สนามบินทีนี้การไปสนามบินเราก็ต้องนั่งรถแท็กซี่ไปอะไรไปเนี่ยครับความหมายก็คือตัวความคิดต้องมี แต่ตัวความคิดนี่นะครับต้องทำให้มีความหมายว่าเป็นเบื้องต้นนะครับเป็นเริ่มต้นของการภาวนา การข่มเนี่ยถ้าเรายังอยู่กับความคิดนี่ต้องข่มนะครับแน่นอนเลยชัดๆเลยเพราะว่าตัวความคิดเนี่ยมันจะเป็นความคิดที่ปรุงแต่งทั้งฝ่ายกุศลและอกุศล เพราะฉะนั้นทันทีที่เราคิดเราจึงจำแนกว่าเราจะคิดให้มันเป็นกุศลที่เราเรียกว่าโยนิโสมนสิการซึ่งเป็นเบื้องต้นในองค์แห่งอริยมรรคเนี่ยนะครับมันก็เป็นความคิด แต่สังเกตไหมครับว่าทันทีที่มันมีความคิดจนกระทั่งก่อให้เกิดสัมมาทิฏฐิแล้วเนี่ยไอ้ตัวสัมมาทิฏฐิเนี่ยนะครับมันจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่จะก่อให้เกิดสัมมาสังกัปปะตัวสัมมาสังกัปปะนั้นเป็นความคิดแต่เป็นความคิดในเชิงดำริ ที่เป็นเรื่องภายในแล้วนะครับทีนี้พอมันเป็นเรื่องภายในแล้วเนี่ยนะครับไอ้ตัวความคิดมันก็จะมีบทบาทน้อยลงแล้วเพราะตัวความดำริเนี่ยนะครับเวลาเราบอกว่าดำริออกจากกามเนี่ยนะครับคำว่าออกจากกามมันเป็นสภาวะภายในใจเราแล้ว คำถามว่าเวลาเราออกจากกามหรือคลายนะที่ให้เป็นวิราคะเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องความคิดแล้วมันรู้ได้ด้วยตัวเราเองแล้วว่าเราจะหมุนเกลียวเข้าหรือจะคลายเกลียวออก ทีนี้ตรงนี้นะครับมันเป็นเรื่องกระบวนการแล้ว เพราะฉะนั้นกรณีที่เราพูดถึงไอ้ประเด็นเหล่านี้เพราะประเด็นเหล่านี้นะครับ ทำอย่างไรที่มาให้มันพัฒนาพอพัฒนาปุ๊บมันจึงบอกว่าเราต้องหาวิธีที่จะ ลดสิ่งที่เรียกกันว่าการกำกับกำหนดโดยความคิดลง ทีนี้ประเด็นตรงนี้นะครับความคิดที่เราพูดถึงนี่มันคืออะไรมันคือกระบวนการที่ทำให้เกิดการปรุงแต่งในเชิงเคลือบแคลงสงสัย นึกถึงภาพนะครับเวลาเราเห็นอะไรซึ่งเราเห็นเป็นปกติเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้ความคิดสักเท่าไหร่แล้ว เพราะอะไรเพราะเราเห็นปุ๊บแล้วเราคิดไว้ก่อนแล้วนะครับ ได้ยินเสียงนี่นี่เสียงแอร์แน่นอนเลยเสียงที่ได้ยินเนี่ยนะเพราะเรามีความรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่แต่ทีนี้ประเด็นที่เรากำลังพูดถึงสิ่งที่มันเป็นความคิดที่ว่านี้นะครับมันจะกลายมาเป็นสภาวะ ใช้ความคิดจำแนกว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลและตัวความคิดเนี่ยมันจึงมีความหมายว่าเราจะต้องการละอกุศลเพราะตรงนี้เราจะเริ่มปฏิบัติการเรื่องการละอกุศลทีนี้ตรงนี้ครับที่ผมเข้าใจว่ามันเป็นรอยต่อที่จะนำไปสู่สิ่งที่ทำให้เราเนี่ยนะครับพอไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยไอ้ตัวความคิดหรือการกดข่มนี่มันต้องน้อยลง คำว่าน้อยลงก็คือตัวความคิดจะต้องเป็นฐานให้เกิดสภาวะที่ออกจากความคิดไปสู่ความรู้สึกตัว และความรู้สึกตัวที่ว่านี้สุดท้ายแล้วมันสามารถที่จะประจักษ์แจ้งด้วยตัวจิตเองหรือรู้ด้วยจิตเองนะว่าอะไรเป็นกุศลอกุศล ไอ้ตอนที่เป็นความคิดนี่มันเป็นการปรุงแต่งนะและมันมีปัญหาหนึ่งนะครับที่อยากจะพูดตรงนี้ด้วยไอ้ตัวความคิดนี่มันไปตัดสินไว้เสร็จแล้ว ว่าสิ่งที่เป็นสภาวะอกุศลเนี่ยไม่ดีเพราะเราจะต้องไม่ปล่อยให้มันเกิด แต่พอเราบอกว่าเราไม่ปล่อยให้มันเกิดเนี่ยจริงๆมันเกิดนะครับ คำถามคือจะปฏิบัติกับมันอย่างไรแต่ตรงนี้ไม่ใช่เรื่องของความคิดแล้วตรงนี้เป็นความรู้ที่จะต้องทำให้เกิดเป็นปกติไอ้ตรงนี้แหละครับที่ผมจึงบอกว่าส่วนหนึ่งที่เรากำลังพูดถึงการปลูกฝังศรัทธาการปลูกฝังศรัทธาคือทำบ่มเพาะให้มันเกิดสภาวะจิตนะครับที่มีความมั่นคงในสิ่งที่มันเป็นวิถีที่จะทำความหมายที่มันเกิดปรากฏขึ้นในใจภายในเนี่ยเราไม่ต้องใช้ความคิดแล้วเมื่อที่พูดใช่ไหมครับว่าความคิดนี่มันเกิดขึ้นจากการที่เราส่งจิตออกนอก แต่ทันทีที่เราส่งจิตเข้าในกลับไปข้างในเนี่ยการส่งจิตเข้าในนี้ไม่ใช่เรื่องความคิดละ นะครับเป็นเรื่องของปัจจุบันละเพราะเรากำลังอยู่กับปัจจุบันพออยู่กับปัจจุบันฝึกสร้างจังหวะเนี่ยครับคือกลวิธีหรืออุบายวิธีที่ประเสริฐมากเลยที่จะทำให้เราเนี่ยครับ เห็นความหมายของสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่เป็นความต่างระหว่างสิ่งที่เป็นความคิดกับจิตรู้ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับและตรงนี้ครับผมเข้าใจว่ามันจะกลายมาเป็นความหมายที่ทำให้เราเนี่ยคลายการกดข่ม ถ้าแรกๆนะครับต้องนั่งสร้างจังหวะให้ได้สักชั่วโมงอย่างนี้ต้องกดข่มไปแต่ถ้าเราทำจนกระทั่งมันได้ผลนะครับ ความคิดจะหายไป พอความคิดคำว่าความคิดหายไปเรื่องชั่วโมงนี้ก็หายไปด้วย เรื่องทำมานานแล้วก็หายไปด้วยมันมีแต่ปัจจุบัน จังหวะที่เป็นปัจจุบันเท่านั้น แม้กระทั่ง14จังหวะก็ไม่ได้คิดถึงจังหวะต้นหรือจังหวะปลายอะไรจังหวะปัจจุบันเท่านั้น ไม่มี14จังหวะแล้วซ้ำไปนึกถึงภาพนะว่าคนที่ปฏิบัติจนถึงจุดจุดหนึ่งแล้วไม่มีคำว่านับ1 2 3แล้ว ไม่มีแล้ว มันลื่นไหลเป็นกลไกปกติ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งกำหนดว่านี่เป็นจังหวะที่1นี่เป็นจังหวะที่2นี่เป็นจังหวะที่3ไม่มีครับผมเชื่ออย่างนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเป็นประเด็นตรงนี้ผมเชื่อว่านะครับสิ่งที่มันเป็นปรากฏการณ์ที่บอกว่าความคิดสลายคลายไปการกดข่มก็จะสลายคลายไปและตรงนี้นะครับไอ้ตัววิริยะที่แท้จริงมันก็จะเกิดนะครับและไอ้ตัวสติที่เป็นธรรมชาติแท้ๆแห่งการตื่นรู้ก็จะเกิดครับ